ปตท.ขยายเวลาช่วยเหลือราคา NGV และ LPG ให้แก่ประชาชน สู้ภัยโควิดท่ามกลางสถานการณ์พลังงานที่ผันผวน นายวุฒิกร สติถิต รองกรรมการผู้จัดการใหญ่ หน่วยธุรกิจก๊าซธรรมชาติ บริษัทปตท.จำกัดมหาชน เปิดเผยว่าทางปตท.ได้เห็นชอบให้ขยายระยะเวลาการคงราคาขายปลีกก๊าซธรรมชาติสำหรับยานยนต์ NGV และมีมาตรการ NGV เพื่อลมหายใจเดียวกัน ออกไปอีกเป็นระยะเวลา 3 เดือน ตั้งแต่วันนี้จนถึง 15 มิถุนายน 2565 ด้านนายอรรถพล ฤกษ์พิบูลย์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทปตท.จำกัดมหาชน เปิดเผยว่าจากสถานการณ์พลังงานโลกที่ยังคงผันผวน ปตท.จึงมีมติอนุมัติให้ขยายระยะเวลาช่วยเหลือส่วนลดค่าซื้อก๊าซ LPG แก่ผู้มีรายได้น้อยต่อไปอีก 3 เดือน ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน ถึง 30 มิถุนายน 2565